ขี่หนีฝน ไปเขื่อนวังท่าดี
ไม่นัดกันก่อนเลยเหรอ
ไม่นัดเลยวันนี้ไปไหนดี
แล้วแบบ ขอใส่แว่นกันได้ไหม
เลี้ยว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 
โหเลียวไป
เลี้ยวไปเดี๋ยววันนี้ไปดูพระอาทิตย์ตกที่เขาพวงแล้วก็ไปขี่รถเล่นที่เขื่อนวังท่าดี ตรงหนองไผ่ตรงเนี้ยแถวเนี้ย
อ่า
แต่ถ้าเวลาเหลือก็จะพาไปนั่งแพอู่เรือกินข้าวเย็น
กูอยากไปนั่งแพมากเลยอ่ะ
ได้พี่ถ้าฝนไม่ตกนะ
เย็นเย็นเย็นนะ
โอ้โห
แจ่ม
แจมไปอย่าไปดูเส้นทางกัน
อืม
เป็นไงบ้างพี่โค้งเมื่อกี้ หรือดินแดงชอบตรงไหน
เหนื่อย ไม่ชอบเลยชอบตรงนี้ที่สุดแล้ว
โอเค
ไอ้ ขึ้นมาเจอแบบหายเหนื่อยเลยแบบสุดยอดหายเหนื่อย จะได้
นี่ พี่เมฆ
มันครับ ใส่แว่นก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นตอนนี้ต้องใส่แว่น ชอบเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ชอบโค้งไหนพี่
ทุกโค้งเลย
<laughs>
ถ้าเจอโค้งในสายผมครับผม แต่ถ้าลูกหลังผมไม่เอาครับ
เห็นโค้งไม่ได้เลยบอกว่าพี่เบสไปแล้วโอ้พี่เบสชอบอะไรยิ้มเลยกูไปแล้วกูขอไปแล้วขอไปแล้ว
ได้ record เปล่าไม่รู้
<laughs> ได้พี่ record อ่ะหนูอ่ะ นี่กลัวโค้งขืน ขืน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 ทุกโค้ง
If we can't all live together and be happy, if you have to be afraid to walk out in the street, if you have to be afraid to smile at somebody, right? Well, what kind of a way is that to go through this life?
ไปพี่กินข้าวกันก่อน หาหินลองหน่อย ดูจากทรงแล้ว กุ้งเต้นจังหวะอะไรนะพี่
สามชา
เดี๋ยวถึงมือแม่งใช้ได้ปะ
บ๊ายบาย
ก็ถ่ายรูปเล่นตามอัธยาศัย กินข้าวเย็น
อร่อยไหมน่าจะอร่อยใช่ไหมที่นี่ ร้านดังไหม
ดังพี่ สากก็ดัง ครกก็ดัง สับหมูโคตรดังเลยเมื่อกี้
แป๊ว
โอเคยูไปดูวิว ได้เรื่องอยู่ ขอรับหนึ่งตื่น
มันก็ต้องดึงพร้อมกันเลยดิใช่ปะ
ใช่ครับ ไงพี่ ฟิน
เยี่ยมเลยโอ้โหได้หลายบรรยากาศมากเลย
นะวันนี้เอาเรื่องนะ
ภูเขาน้ำเอาหมด
นี่ได้เทสโต้แล้วเนี่ย
อุ้ย เก็บหมด
<laughs>
สาวไปสาวอะไร สาวไส้อะไร
สาวหน้า
ส่งสาวหน้า นี่มาเข้มตลอดเลยสาวหน้าด้วย
เฮ้ยเสื้อกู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 ระวังมีกุญแจรถอยู่
พี่ไม่เอาเก็บกุญแจรถไว้ดีๆดีกว่า
นี่แล้วก็ดึงครับ
เป็นไง
ก็ดึงไปเลยครับ
สาวไส้
จริงเหรอ
ดึงไปนู่นเหรอ
ใช่เนี่ยดึงอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออดึงไปเลย มันก็จะไปแล้ว
ไม่เห็นมันไปไหน
ไหนดึงไงดึงเงี้ยเหรอ
ไม่เข้าใจทฤษฎีมัน
ไปใช่ดึงเลยครับ
เคยไปจริงเหรอ
ดึงงั้นอ่ะพี่เบส นั่นแหละแล้วมันก็ไปแล้วเนี่ยบ๊ายบาย
ถ้าเกิดเรากลับเราก็ต้องดึงกลับ
ดึงกลับใช่ ไปแล้ว
นี่ครับ เราให้ผู้หญิง
<laughs>
ใช้แรงงานผู้หญิง
พวกเรามีความเป็นสุภาพบุรุษมาก
เออ
แล้วกับข้าวเดี๋ยวเขามาส่งใช่ไหม
เดี๋ยวเขาพายเรือมาส่งพี่
เดี๋ยวโคตรอินดี้เลย
เดี๋ยวเขาก็สาวไอ้นี่ตามมา
นี่พี่เมฆออกแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเขาพายเรือมาส่งแบบไหน ไปละ จะโชว์ เปิดขวดเบียร์แล้ว
จะเปิดด้วย ตา
เปิดด้วยตา ช็อตนี้น่าจะโดนตัดนะเขารณรงค์อยู่นะพี่เหล้าเบียร์เนี่ย
เออว่ะ
กับข้าวเขาจะเนี่ยอย่างนี้มาเขาจะพายเรือมาส่งอย่างนี้
ว้าว
พี่บอกไอ้
แม่ค้าจะไม่ร่วงจากเรือใช่ไหม
<laughs>
ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
ปกติสั่ง
สบายละ
<laughs> สบายแล้ว
เขาก็อยู่แต่ริม
สบายละ
พายเรือหนีไปไหนก็ไม่รู้
นั้นไอ้เหี้ย
แล้วแม่ค้าบอกแล้วมาสกไกลเลยนะ
สุดซอย
สุดซอยอ่ะ
ปกติจะมีคนพายเรือ
สุดซอยสุดซอยโอ้ยอาหารน่ากิน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
อึ๊บ อาหารน่ากินนี่เขาพายเรือมาส่งอย่างเงี้ย
นี่ต้องพลาดนี่เลยปะ
โอเคได้หมด
ของผมหมดเลยป่ะเนี่ยพี่
เดี๋ยวมันจะหกนะ
มันจะหกนะ
ของผมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ้าเรือน้ำเข้าหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะเรือมันรั่ว
เรือมันรั่ว
เบนเอานี้ไป
แน่กับข้าว
พี่เมฆพี่เมฆ
อุ้ยเห็นไหมบอกแล้วมันจะหก
โอ้น่ากินมากอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณมากจ้ะพี่ค่าพาย
บอกเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
อุ้ยพี่มดโอ้โห
มีทิปด้วยนะคะ
มีให้ทิปด้วย นี่ขนาดแค่คนพายเรือนะ
ใช
ถ้าคาราโอเกะว่าไงไม่รู้
่
ค่าพาย
โอ้โห
มาไกล
นี่ครับ แม่
คนดี
เป๋าหนักจริงๆ
ที่สังคมต้องการ
กิน
กินมา
กินครับนี่ครับ
สุดยอด
กินครับ นี่ครับกินครับ ตอนนี้บอกลาเบียร์เลยอะ
ขออนุญาตชิมก่อนนะ
บอกลาเบียร์ฮะบอกเลย ดีไหมพี่